ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 66 แววตาที่เฉิงอี้จิ้นมองหลินชิงหยวนแล้วกับมองเนื้อติดมันชิดหนึ่ง นางรู้ตัวแววตาของตนเองชัดเจนเกินไปแล้ว จึงรีบก้มหน้ากระแอม แล้วก็พูดว่า ข้าเสียมารยาททำให้พี่หลินเห็นเรื่องน่าขันแล้ว หลินชิงหยวนได้ยินคำพูดของเฉิงอี้จิ้น หน้าก็แดงขึ้น เขาไม่กล้ามองเฉิงอี้จิ้น ดวงตาหลุบลงเลื่อนไปมาที่พื้น ได้ยินเฉิงอี้จิ้นพูด จึงรีบโบกมือพูดว่า ไม่เลยไม่เลย ข้าไม่ควรพูดคำเหล่านี้กับคุณหนูใหญ่เฉิงต่างหากล่วงเกินเจ้าแล้ว เป็นความผิดของข้าเอง เฉิงอี้จิ้นหัวเราะแล้วพูดว่า พี่หลินเกรงใจเกินไปแล้ว คำพูดเหล่านี้ไม่มีใครเคยพูดกับข้ามาก่อน พี่หลินยินดีเชื่อใจข้า พูดคำเหล่านี้กับข้า ข้าดีใจยังไม่ทันเลย จะเป็นการล่วงเกินได้อย่างไร หลินชิงหยวนตกใจ เงยหน้าขึ้นมองเฉิงอี้จิ้น คุณหนูใหญ่เฉิง พี่หลินมีความจริงใจต่อภรรยาในอนาคต คิดเผื่อนางทุกอย่าง ว่าที่หลินฮูหยินเป็นคนโชคดีมากที่สุดในใต้หล้าแล้วจริงๆ เฉิงอี้จิ้นถอนหายใจ ดูแล้วกลัดกลุ้มอยู่บ้าง ถึงแม้ข้าจะเป็นบุตรสาวคนโต แต่ทุกคนต่างรู้ว่าข้าเป็นเพียงบุตรสาวที่รับมาเลี้ยง หลายปีมานี้ แม้จะไม่กังวลเรื่องเสื้อผ้าอาหาร แต่กลับไม่อาจเข้ากับท่านแม่ได้อย่างสนิทใจ ส่วนทางท่านอาสะใภ้รอง ก็มีน้องหญิงรองอยู่แล้ว จึงไม่ต้องการข้า ข้ามักคิดอยู่บ่อยครั้ง ว่าไม่มีที่ให้ไป อย่างเช่นวันนี้ น้องหญิงรองกลับบ้านเดิม ทุกคนต่างล้อมพูดคุยอยู่ข้างกายนาง ข้าเคยถูกถอนหมั้น ไม่เหมาะจะอยู่นาน จึงรอบถอยมา โชคดีระหว่างทางได้เจอกับพี่หลิน ไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่รู้ว่าตนเอง ควรไปที่ใด หลินชิงหยวนเคยเจอยุทธวิธีเช่นนี้ได้อย่างไร เขาตะลึงไปในทันที หญิงสาวตรงหน้างดงามสงบนิ่ง ก้มหน้าถอนใจเบาๆ สิ่งที่นางแสดงให้เห็นล้วนเป็นความฉลาด ใจกว้าง เข้าใจจิตใจผู้อื่นได้อย่างดี ผู้ใดจะรู้ว่านางก็มีเวลาที่อ่อนแอเช่นนี้เหมือนกัน หัวใจของหลินชิงหยวนแหลกเป็นชิ้นๆในทันที มีความสงสารและรู้สึกหวั่นไหว เขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดดัง จึงกรอบเสียงเบาว่า คุณหนูใหญ่เฉิงมิจำเป็นต้องดูถูกตนเองเกินไป เจ้าทำได้ดีมากแล้ว ไม่ว่านายหญิงใหญ่ หรือนายหญิงรองสกุลเฉิง พวกนางมีบุตรสาวที่โดดเด่นอย่างเจ้าได้ ต้องรู้สึกสบายใจมากแน่นอน เพียงแค่พวกนางไม่ได้บอกเจ้าก็เท่านั้น เฉิงอี้จิ้นส่ายหน้า แม้จะยิ้มอยู่ แต่ท่าทางนางกลับทำให้คนรู้สึกสงสาร ดวงตาของเฉิงอี้จิ้นมองไปข้างนอกพูดว่า พี่หลินไม่ต้องปลอบใจข้าหรอก ชีวิตก็เหมือนคนดื่มน้ำ ร้อนหนาวมีตนเองที่รู้ ข้าเข้าใจดี ข้าก็แค่อิสตรีที่ทุกคนรอคอย ทุกคนจัดการไว้อย่างเหมาะสมเท่านั้น น้องหญิงรองน่าสงสารตั้งแต่เด็ก ร่างกายนางไม่แข็งแรง มักจะป่วยกระเสาะกระแสะ คนในบ้านต้องดูแลนางอย่างระมัดระวัง ถ้าไม่ใช่เพราะยามอยู่ในครรภ์ข้าแย่งสารอาหารของน้อง บางทีน้องหญิงรองอาจจะไม่ป่วยตั้งแต่เด็กก็ได้ หลินชิงหยวนทนฟังต่อไม่ไหว ผู้ดีไม่พูดวิจารณ์คนอื่น แต่ผู้อาวุโสสกุลเฉิง มีคุณธรรมเป็นเช่นนี้หรือ ลูกคลอดออกมาจากร่างกาย ดีแย่ล้วนเป็นเรื่องก่อนเกิดแล้ว เอาเรื่องร่างกายอ่อนแอขี้โรคของคุณหนูรอง ไปโทษคุณหนูใหญ่ด้วยเหตุใดกัน หลินชิงหยวนไม่พอใจ มองสตรีตรงหน้า แล้วก็รู้สึกสงสารยิ่งขึ้น คุณหนูใหญ่เฉิง นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้าสักหน่อย ที่คุณหนูรองร่างกายอ่อนแอนั้น น่าเสียดายก็จริง แต่เจ้าก็เป็นแค่เด็กเช่นกัน เรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าเลย เฉิงอีจิ้นหัวเราะเบาๆ บนใบหน้าซีดขาวอ่อนแรงอย่างปิดไม่อยู่ ขอบคุณพี่หลิน ตอนเด็กข้ารู้สึกหวาดหวั่นกลัวว่าตนเองจะทำอะไรผิดอีก จนทำให้น้องหญิงรองป่วย แต่พอโตขึ้นมิค่อยใส่ใจอย่างนั้นแล้ว ตอนนี้น้องหญิงรองแต่งงานกับคนในดวงใจ จิงยงโหมีใจเดียวต่อนาง โอบอุ้มเราของทำค่า นับได้ว่าได้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว ทำดีได้ดี หลินชิงหยวนฟังแล้วเศร้าใจ ความทรงจำของเขาไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร จู่ๆก็ดีขึ้นมาเป็นพิเศษ หลินชิงหยวนนึกขึ้นได้แทบในทันที ว่าจิงยงโหเดิมทีเป็นคู่มั่นของเฉิงอี้จิ้น นี่คู่มั่นแต่เดิมไปแต่งงานกับน้องสาว ยังโอนอ่อนผ่อนตามน้องสาวอีกด้วย มีหน้าเล่าเฉิงอี้จิ้น จึงทนอยู่ในห้องโถงหลักต่อไปไม่ไหว ลอบหนีออกมา หากเปลี่ยนเป็นเขา เขาก็มิอาจทำใจได้สงบได้เช่นกัน หลินชิงหยวนรู้สึกว่าการกระทำของสกุลเฉิงไม่เหมาะสม นี่นับว่าไม่เหมาะอย่างที่สุด คุณหนูใหญ่เฉิงฉลาดรู้ความเช่นนี้ หากอยู่ในสกุลหลิน ต้องเป็นของล้ำค่าในฝ่ามือของคนทั้งบ้านแน่นอน จะพูดว่าเป็นดาวล้อมเดือนก็ไม่เกินไปนัก แต่พออยู่ในสกุลเฉิง กลับต้องแบกรับความผิดที่ไม่ใช่ของนางไว้ตั้งแต่เด็ก โตขึ้นก็ต้องหลีกทาง เรื่องการแต่งงานให้น้องสาว ตอนนี้น้องสาว อดีตคู่มั่น คนในครอบครัวกำลังมีความสุขเบิกบานใจ เฉิงอี้จิ้นต้องหลบเลี่ยงออกมาเอง หลินชิงหยวนรู้สึกโกรธไม่เบา อยากดึงตัวเฉิงอี้จิ้นมาอยู่ในครอบครัวเขาเสียเลย จะได้ไม่ต้องรองรับอารมณ์กับเรื่องไร้สาระเช่นนี้ หลินชิงหยวนลอบตกใจในทันใด ดึงตัวเฉิงอี้จิ้นมาอยู่ครอบครัวข้าหรือ เฉิงอี้จิ้นพูดต่อไปว่า อันที่จริงข้าก็ไม่ได้ยึดติดอะไรในตัวจิงยงโหถึงอย่างไร เขาก็ไม่ได้ชอบข้าอยู่แล้ว ในเมื่อน้องหญิงรองชอบเขา เขาก็ชอบน้องหญิงรองเช่นกัน เช่นนั้นให้คนที่มีใจต่อกันได้ครองคู่กัน ก็เป็นเรื่องที่ดีข้าขวางอยู่ตรงกลางจะนับเป็นตัวอันใดได้เล่า สามารถเชื่อมวาสนาให้ผู้อื่นได้ก็ดีมากเช่นกัน เพียงแต่หนทางข้างหน้า ก็ค่อนข้างเดินได้ลำบาก หลินชิงหยวนถูกความคิดที่เกินขอบเขตของตนทำให้ตกใจจนเกร็งไปทางร่าง ตอนนี้หัวใจยังเต้นแรงอยู่ เลือดสูบฉีดไวอย่างไม่น่าเชื่อ เขารู้สึกว่าตนเองเสียมารยาทมากเกินไปแล้ว เหตุใดจึงเกิดความคิดล่วงเกิน คุณหนูใหญ่เฉิงเช่นนี้ขึ้นมาได้ แต่ความคิดมักจะไม่เดินตามสติสัมปชัญญะ เมื่อความคิดนี้เกิดขึ้น หลินชิงหยวนก็ไม่อาจควบคุมมันได้อีกต่อไป เขาคิดไม่หยุดว่ามารดาเคยเร่งรัดเขาทั้งทางตรงและทางอ้อม มาหลายครั้งให้เขารีบมีครอบครัว ส่วนบิดาแม้จะไม่ได้พูดตามตรง แต่ก็ปรารถนาให้เขาแต่งภรรยามีบุตรเสียที บิดามารดาของเขาต่างมาจากตระกูลบัณฑิต ชอบสตรีที่มีความรู้มีเหตุผล อ่อนโยนใจกว้างที่สุด จวนอี้ชุนโห แม้จะไม่ใช่ตระกูลบัณฑิต แต่คุณหนูใหญ่เฉิงมีความรู้เต็มเปี่ยม นิสัยอ่อนโยน มารดาพบนางแล้วต้องชอบอย่างแน่นอน หลินชิงหยวนพบว่าตนเองยิ่งคิด ก็ยิ่งเลยเถิด เขารู้สึกสิ้นหวัง รีบสั่งให้ตนเองหยุดคิด ในเวลานี้เฉิงอี้จินก็พูดขึ้นอีกพอดี หลินชิงหยวนจึงถามออกไป เหมือนเทพผีทนใจว่า มีสิ่งใดให้เดินลำบากหรือ เหตุใดจ้วงหยวนหลินจึงเลอะเลือนเสียแล้ว เฉิงอี้จินพูดด้วยรอยยิ้ม ถูกถอนมั่นครั้งหนึ่ง จะได้มันหมายกับตระกูลที่ดีอีกได้อย่างไร ชาตินี้ข้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวไปจนแก่นั้นไม่เป็นไร แต่จะทำให้ตระกูลเดือดร้อนไม่ได้ ถ้าข้าอยู่ในจวนไปตลอด หลานชายหลานสาวในวันหน้า จะพูดทับทามมั่นหมายได้อย่างไร ดังนั้นท่านย่าจึงหาพ่อม่ายให้ข้าหนึ่งคน ภรรยาตายไป1 ปี ยังไม่ได้แต่งงานใหม่ ท่านย่าบอกว่าอีกฝ่าย แม้จะอายุมากกว่าข้าบุตรชายก็ไม่เด็กแล้ว แต่อย่างไรก็ได้เป็นภรรยาเอก สภาพการของข้าเป็นเช่นนี้ ถ้าเลือกต่อไป คงเป็นไม่ได้แม้แต่ภรรยาพ่อม่าย อีกอย่างอีกฝ่ายก็มีบุตรชายแล้ว ความกดดันของข้าก็ลดลงได้มาก ก็แค่เปลี่ยนสถานที่ใช้ชีวิตอีกแห่งหนึ่งเท่านั้น หลินชิงหยวนยิ่งฟังก็ยิ่งขมวดคิ้วแน่น ต้องลำบากคนหนูใหญ่ไปเป็นภรรยาใหม่ของพ่อม่ายด้วยหรือ อีกฝ่ายภรรยาตาย แม้แต่บุตรชายก็ไม่เด็กแล้ว นี่อายุต้องมากเพียงใดกัน หลินชิงหยวนมีภาพชายอายุ 40-50 ปีพุงพลุยตามสัญชาตญาณ หัวคิ้วก็ขมวดแน่นขึ้น เฉิงอีจินที่บังอาจทำลายภาพลักษณ์ของตี้เหยียนหลินลับหลัง เจ้าตัวไม่มีความกดดันในใจแม้แต่น้อย อย่างไรเสียนางก็ไม่ได้พูดคำโกหก ตี้เหยียนหลินอายุมากกว่านางจริง บุตรชายก็ไม่เด็ก อายุ6 ขวบแล้ว หลินชิงหยวนไม่รู้ว่าพ่อม่าย ที่เฉิงอี้จินพูดถึงก็คือไฉกัวกงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังยังไม่มีทางรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นการแต่งงานภรรยาพ่อม่ายแท้จริงแล้วไม่ได้ด้อยไปกว่าฮั่วฉางหยวนเลย เขาย่อมมีภาพในฉากละครที่ชายชราน่าเกลียดพยายามจะแต่งงานกับสตรีตกอับขึ้นมาเป็นธรรมดาทำให้ตนเองรู้สึกโกรธหลินชิงหยวนโกรธมากรู้สึกถึงความไม่คุ้มค่าแทนเฉิงอี้จิน คุณหนูใหญ่เจ้าฉลาดเข้าอกเข้าใจคนมีความรู้มีเหตุผลชายหนุ่มในโลกนี้ได้แต่งงานกับเจ้าควรเป็นวาสนายิ่งใหญ่บุรุษชราไร้ความสามารถได้แต่อาศัยบารมีรังแกคนอื่นจะเหมาะสมกับเจ้าได้อย่างไรเจ้าได้รับการดูหมิ่นถึงขั้นนี้ ไร้เหตุผลสิ้นดีจริงๆหากไม่ใช่เพราะเฉิงอี้จินบีบให้ตนเองต้องอยู่ในบทบาทนางก็เกือบหัวเราะออกมาแล้วคำพูดของหลินชิงหยวนนี้ด่าได้ดีตีอย่าหลินคนเลวผู้นั้นสมควรถูกด่าเฉิงอี้จินฟังแล้วก็มีความสุขอย่างยิ่งเฉิงอี้จินกลั้นหัวเราะแสดงภาพคุณหนูใหญ่ผู้อ่อนโยนมีมารยาทแต่ชะตาชีวิตเลวร้ายต่อไปพูดอย่างเศร้าใจว่า แต่ว่าข้าจะมีหนทางใดเล่าท่านยากลัวอำนาจบารมีของเขาไม่กล้าปฏิเสธเขาก็ยิ่งบีบคั้นบังคับข้าอย่างพูดอีกว่าอีก2 วันให้หลังจะให้คนมาทาบทามสู่ขอที่จวนข้ายอมไม่ยินดีอยู่แล้วแต่ข้าไม่สนใจสกุลเฉิงไม่ได้ถ้าข้าโวยวายจะเป็นจะตายข้าตายแล้วก็หมดเรื่องแต่ท่านพ่อท่านแม่คนในครอบครัวข้าจะทำอย่างไร หลินชิงหยวนทั้งโกรธและสงสารกำหมัดแน่นพลางถามว่า คุณหนูใหญ่เฉิง คนผู้นี้เป็นผู้ใดกันบ้านเมืองสงบสุขเช่นนี้จะปล่อยให้เขากระทำการป่าเถื่อนได้อย่างไรข้าไม่เชื่อว่าจะไม่มีกฎหมายบ้านเมืองอยู่เฉิงอี้จิ้นส่ายหน้ามิยอมพูดชื่อของอีกฝ่ายออกมา พี่หลินข้ารู้ว่าท่านหวังดีแต่ท่านอย่าถามเลยข้าจะหาเรื่องยุ่งยากมาให้ท่านไม่ได้หลินชิงหยวนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็เหมือนสูญพลังไปบางอย่างเมื่อคู่เขาเลือดขึ้นหน้าพูดจาร้อนแรงอย่างมากแต่เขาก็สงบสติลงได้อย่างรวดเร็วหลินชิงหยวนไม่ใช่ชายหนุ่มที่ไม่รู้จักโลกการเติบโตท่ามกลางเหล่าขุนนางมาหลายปีนี้ได้ขัดเกลาความไร้เดียงสาเลือดร้อนของเขาไปหมดแล้วในเมืองหลวงมีพยัคฆ์หมอบมังกรซ่อนน้ำนิ่งไหลลึกต่อให้เป็นคุณชายในจวนกง หรือจวนโหก็ไม่กล้าบุ่มบ่ามล่วงเกินคนอื่นท่านย่าของเฉิงอี้จินเป็นถึงฮูหยินท่านโหในจวนโหเช่นนี้ยังถูกอีกฝ่ายบีบคั้นได้เขาเป็นเพียงขุนนางขั้นหกเล็กๆผู้หนึ่งเท่านั้นจะเอาอะไรไปเรียกร้องความยุติธรรมให้เฉิงอี้จินได้เล่าหลินชิงหยวนพูดไม่ออกผ่านไปครู่หนึ่งจึงถามอย่างงุนงงว่า ไม่มีทางอื่นแล้วหรือ ก็ใช่ว่าจะไม่มีเฉิงอี้จินก้มหน้าขนตาสั่นไหวเล็กน้อยอีกฝ่ายต่อให้มีบารมียิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถฝืนชิงตัวข้าได้ถ้าข้ามั่นหมายกับผู้อื่นแล้วต่อให้เขาเหิมเกริมเพียงใดก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าข้าถอนมั่นแล้วจะไปหาคู่มั่นจากที่ใดเล่า เฉิงอี้จินพูดพลางทอดถอนใจ สีหน้าเศร้าสลดข้าเพ้อฝันไปเอง วิธีนี้ไม่มีทางเป็นจริงได้ พูดไปก็เท่านั้นหลินชิงหยวนขยับริมฝีปากแล้วขยับอีก พูดอย่างลังเลใจว่า อันที่จริง ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย เฉิงอีจิ้นเงยหน้าขึ้น ดวงตางดงามคู่นั้น มองเขาอย่างเงียบๆ ทางไร้เดียงสาและสงสัย หลินชิงหยวนถกปัญหากับผู้อื่นมาหลายปี เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าปากลิ้นของตนเอง ขยับได้อย่างคล่องแคล่ว ใบหูของเขาแดงเรื่อขึ้นมา ทันใดนั้นก็รวบรวมความกล้าพูดว่า คุณหนูใหญ่เฉิง เจ้าว่า ตอนที่หลินชิงหยวนเอ่ยปากพูด ดวงตาของเฉิงอีจิ้นก็เปล่งประกายแล้ว นางแสดงละครมานาน ในที่สุดปากก็ติดเบ็ด เฉิงอีจิ้นมุมปากยกยิ้มเล็กน้อย ท่าทางของนางในตอนนี้แตกต่างกับคุณหนูใหญ่เฉิง ที่เข้มแข็งและอ่อนแอเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง เฉิงอีจิ้นรู้ตัวตนเองเผลอหลุดอาการออกไป แต่นางคิดว่าทุกอย่างสำเร็จแล้ว ความแตกเพียงเล็กน้อยเท่านี้ หลินชิงหยวนคงไม่สังเกตเห็นเฉิงอี้จิ้นยิ้มบางๆ ตั้งตารอให้หลินชิงหยวนพูดให้จบ หลินชิงหยวนมิได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง สีหน้าอันน้อยนิดของเฉิงอี้จิ้นจริง ๆ เขาตอนนี้ประหม่าและตื่นเต้น จะมีแก่ใจสังเกตเรื่องอื่นให้อย่างไร เดิมทีเขาคิดจะพูดว่า เจ้าว่าข้าเป็นอย่างไร ทว่าเขาเพิ่งพูดคำว่าว่าจบ ประตูห้องก็ถูกผลักเปิดออกทันใด หลินชิงหยวนตกใจ เอาคำว่าข้ากลืนลงท้องไปทันที เฉิงอี้จินคาดไม่ถึงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ นางลุกขึ้นยืนทันที เพิ่งเดินไปได้สองก้าวก็เห็นคนผู้หนึ่งยืนอยู่หน้าประตู เสื้อสีดำคลิปทอง ผูกแถบรัดเอว ดวงตาราวดาราน้ำแข็งเย็นเยือก เฉิงหยวนจึงไม่รู้มานานเท่าใดแล้ว ดวงตาของเขากวาดมองภายในห้องช้าๆ หัวเราะเบาๆทันใด ดูท่าข้าคงมาไม่ถูกจังหวะสินะ หลินชิงหยวนตะลึงไปชั่วครู่ และลุกขึ้นยืนทันที ทั้งตกใจและดีใจ จิงสิง เจ้ากลับมาแล้วหรือ หลินชิงหยวนถูกกระตุ้นด้วยความตื่นเต้นยินดีอันไม่คาดคิด จะจำได้ว่าเมื่อครู่ตนเองต้องการพูดอะไรได้อย่างไร เขาไม่ทันได้สังเกตว่าเฉิงอี้จิ้นลุกขึ้นยืนก่อนเขาทั้งยังเดินขึ้นหน้ามาก่อน ถึงขั้นที่สีหน้าของนางในตอนนี้มิใช่สีหน้าที่คุณหนูใหญ่ผู้อ่อนโยน และอ่อนแอคนหนึ่งควรจะมี หลินชิงหยวนเดินไปหาเฉิงหยวนจิง รีบดึงตัวเฉิงหยวนจิงมาพูดคุยด้วย เฉิงหยวนจิงไม่ได้มองเขา กลับมองผ่านไปยังเฉิงอี้จิ้นที่อยู่กลางห้อง เฉิงอี้จิ้นตะลึงไปพักหนึ่ง ชั่วขณะนั้นนางถึงขั้นสงสัยว่าตาของตนเองมองผิดไป นางกระพริบตาอย่างแรง เห็นเงาร่างคนตรงหน้ายังไม่หายไป จึงทำตาแรงขึ้น ทว่าสวรรค์มิได้ยินความในใจของนางได้ชัดเจน เฉิงอี้จิ้นลืมตาขึ้นอีกครั้ง เห็นคนผู้นั้นยังยืนเด่นอยู่ตรงหน้า หัวใจของนางก็แทบสลายแล้ว สวรรค์หนอ เป็นครั้งแรกที่เฉิงอี้จิ้นสงสัยว่าตนเองถูกคนทำคุณไสย เฉิงหยวนจิงวุ่นวายกับเรื่องการกลับคืนเข้าสู่ตำแหน่งองค์รัชทายาทไม่ใช่หรือ เหตุใดจู่ๆจึงกลับมา นางคงไม่โชคร้ายเช่นนี้กระมัง นางเพิ่งได้เจอกับหลินชิงหยวนวันนี้ ปรากฏว่าเฉิงหยวนจิงก็กลับมาในวันนี้พอดีเช่นกัน หากเขามาช้าไปอีกเพียงหนึ่งถ้วยชา ก็คงพอแล้ว ไม่ถูกสิ เฉิงอี้จินได้สติขึ้นมาทันทีหลินชิงหยวนพูดประโยคที่สำคัญที่สุดออกมาอยู่แล้ว ถูกเฉิงหยวนจินตัดบทไปทันที โลกนี้มีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ด้วยหรือ เฉิงหยวนจิงมาถึงเมื่อใด มานานเท่าใดแล้ว ได้ยินมากน้อยเพียงใด เฉิงอี้จินมองไปทางเฉิงหยวนจิงอย่างสงสัยทว่านางเพิ่งช้อนตาขึ้น ก็ประสานเข้ากับสายตาของเฉิงหยวนจิง อีกฝ่ายกำลังมองนางอยู่พอดี อารมณ์ซับซ้อนทั้งโมโห เศร้า สงสัยและฉุนเฉียว ของเฉิงอี้จินราวกับถุงหนังที่ใส่น้ำจนเต็มและถูกเข็มเจาะแตก ลมรั่วจนแฟบ นางก้มหน้าลง เผยให้เห็นเพียงหลังศีรษะที่ปกคลุมด้วยเส้นผมอ่อนนุ่ม นางรู้ว่าตนเองจบสิ้นแล้ว เฉิงหยวนจิงเกลียดที่ผู้อื่นโกหกเขามากที่สุด เฉิงอี้จินตอนนั้นเคยรับปากเขา ถึงขั้นยังสาบานอีกว่า รับรองปีนี้จะไว้ทุกอย่างสบายใจ ไม่คิดอะไรส่งเดช ใครจะรู้ว่าเขาจะกลับมาวันนี้ หากเฉิงหยวนจิงบอกล่วงหน้า เฉิงอี้จินต้องเป็นสถานที่แน่นอน จะถูกจับคาหนังคาเขาเช่นนี้ได้อย่างไร เวลาเฉิงหยวนจิงโกรธจะกลายเป็นคนสงบนิ่ง เขากวาดตามองเฉิงอี้จินเงียบๆแวบหนึ่ง ถึงแม้นางจะก้มหน้าอย่างน่ารัก แสดงถึงความโอนอ่อนอย่างเห็นได้ชัด แต่เฉิงหยวนจิงมั่นใจว่านางไม่รู้สึกเสียใจอันใดเลย ถึงขั้นวางแผนว่าครั้งหน้าจะทำอีกครั้ง ช่างดีเสียจริง เฉิงหยวนจิงไม่พูดอะไร เดินเข้ามาในห้องอย่างไม่เร็วไม่ช้า เฉิงอี้จินได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวย่างอย่างเป็นจังหวะเข้ามาใกล้ทุกที น้องก็รู้สึกอ่อนแรง เฉิงอี้จินหยิกตนเองอย่างแรงทีหนึ่ง เงยหน้าขึ้น ใช้ฝีมือการแสดงที่สั่งสมมาทั้งชีวิต พูดคุยกับเฉิงหยวนจิงด้วยรอยยิ้ม ท่านอาเก้า ท่านกลับมาแล้วหรือ เฉิงหยวนจิงมองนางแล้วก็หัวเราะทีหนึ่งเช่นกัน วันก่อนกลับมาไม่ทัน วันนี้ตั้งใจรีบกลับมาให้เงินยาสุยเจ้า คิดไม่ถึงว่าหลานสาวคนโตจะต้องให้ข้าตามหา เฉิงอี้จินระหว่างคิ้วก็ตุบตุบตุบ เฉิงหยวนจิงกับนางไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ตอนอยู่ส่วนตัวเฉิงหยวนจิงจะเรียกชื่อของนางโดยตรง มีน้อยครั้งมากที่เขาโกรธ จึงเรียกนางปนข่มขู่ว่าหลานสาวคนโต เฉิงหยวนจิงปั้นหน้าเย็นชายังดีกว่า เขาสงบนิ่งไม่แสดงสีหน้าอะไรเช่นนี้ กลับทำให้เฉิงอี้จินรู้สึกกลัวมากขึ้น แย่แล้ว ครั้งนี้องค์รัชทายาทโกรธจริงๆแล้ว เฉิงอี้จิ้นราวกับลูกหนังไร้ลมนั่งลงตามเฉิงหยวนจิงอย่างเศร้าสลดหลังจากนั่งดีแล้วก็ช้อนตาขึ้น สวรรค์เฉิงหยวนจิงนั่งลงบนตำแหน่งที่นางนั่งอยู่เมื่อครู่ กาน้ำชายังมีไอน้ำลอยผุดๆออกมาอยู่ เฉิงหยวนจิงหลุบตามองม่านน้ำลอยฟุ้งนั้นแป๊บหนึ่งแล้วพูดว่า พวกเจ้าช่างมีความสุขจริงๆ มานั่งต้มชาดื่มอยู่ที่นี่ เฉิงอี้จิ้นหัวคิ้วกระตุกรีบให้ตู่ลั่วยกน้ำที่ต้มเดือดแล้วออกไป เฉิงอี้จิ้นนั่งลงที่ข้างกายเฉิงหยวนจิง ครอบครองพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้น นางเงยหน้าขึ้นยิ้มให้เฉิงหยวนจิงอย่างน่ารักพูดว่า ท่านอาเก้า ชานี้ต้มนานแล้ว ใบชาจืดหมด ท่านอาเก้าเก่งกาจทั้งบุญบูสง่างามไร้ที่ติ ข้านับถือท่านอาเก้าจากใจ จะให้ท่านอาเก้าใช้ของชั้นด้อยได้อย่างไร ตู่รั่ว เปลี่ยนน้ำมาใหม่ ตู่รั่วตกใจไม่เบาเช่นกัน รีบยกของออก เปลี่ยนน้ำใหม่เข้ามา เฉิงอี้ที่ลองไฟอีกครั้ง ต้มน้ำและต้มชาด้วยท่าทีจริงจัง แสดงฝีมืออันชำนิชำนาญ ยอดเยี่ยมกว่าเมื่อครู่หลายขั้นนัก ความแตกต่างสองครั้งเห็นได้ง่าย สามารถมองออกได้ว่านี่จะเป็นระดับความสามารถแท้จริงของเฉิงอี้จิน คนหนึ่งจริงจังทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ อีกคนหนึ่งทำงานให้เสร็จอย่างสบายใจก็พอแล้ว หลินชิงหยวน ในเวลานี้จึงรู้ว่าที่แท้เมื่อครู่ เฉิงอี้จินไม่ได้จริงจังแม้แต่น้อย เขาดูอยู่ครู่หนึ่งก็พูดอย่างขมขื่นว่า ในบ้านนอกบ้าน แตกต่างกันจริงๆ มีจริงเสียงอยู่ คุณหนูใหญ่เฉิง จึงยอมเอาของที่ดีที่สุดออกมา เฉิงอี้จินลอบเหลือบตามองเฉิงหยวนจิงแวบหนึ่ง พูดประจบโดยไม่กระพริบตา เรื่องนี้แน่นอน ข้านับถือท่านอาเก้าที่สุด ของของเขาย่อมต้องไม่เหมือนผู้อื่น หลินชิงหยวนฟังแล้วจุปากทีหนึ่ง โชคดีที่รู้ว่าพวกเขาเป็นอาหลานแท้ๆ ไม่เช่นนั้นเขาคงขนลุกทั่วตัวแล้ว เฉิงหยวนจิงได้ยินว่าในบ้านนอกบ้านแตกต่างกัน อารมณ์ก็ดีขึ้นมาบ้าง เฉิงอี้จิ้นเอ่ยปากยอมรับได้ทันที ทำให้เขาสบายอารมณ์ขึ้นมาอีกนิดทว่าคิดจะอาศัยลูกไม้เล็กๆเหล่านี้ ผ่านด่านนี้ไปยังห่างไกลนัก เฉิงอี้จิ้นสังเกตสีหน้าของเฉิงหยวนจิงอยู่ตลอด พอนางพูดจบ เห็นเฉิงหยวนจิงไม่พูดต่อ ก็รู้ว่าตนเองจบสิ้นแล้ว นางถอนหายใจอย่างกลัดกลุ้มเฮือกหนึ่ง ครอบกาและแบ่งชาใส่ถ้วยอย่างคล่องแคล่ว จากนั้นยกถ้วยได้ให้แก่เฉิงหยวนจิง เฉิงอี้จิ้นเงยหน้าขึ้น กระพริบตาส่งเสียงเรียก ท่านอาเก้า เสียงของนางจงใจพูดให้อ่อนโยนลง คำเพียงสองคำราวกับเลี้ยวไปหลายสิบโค้ง เฉิงหยวนจิงเดิมทีคิดจะไม่สนใจนาง แต่พอเห็นสายตาของนางแล้ว ก็ทนไม่ได้จะหักหน้านางต่อหน้าคนนอก เฉิงหยวนจิงยื่นมือไปรับถ้วยชามมา เฉิงอี้จิ้นรู้สึกโล่งอกจริงๆ หลังจากนั้นนางจึงเทชาถ้วยที่สองยื่นให้หลินชิงหยวน หลังจากเฉิงหยวนจิงเข้ามา หลินชิงหยวนก็รู้สึกว่าเหมือนมีหนามแทงแทงหลัง ผิดปกติไปทั้งตัว แต่เขาคิดว่าตนเองเพียงคิดไปเอง ความแตกต่างในการปฏิบัติของเฉิงอี้จิ้นเห็นได้ง่ายนี้ทำให้หลินชิงหยวนถือสาอยู่บ้าง แต่เมื่อคิดว่าเฉิงหยวนจิงเป็นท่านอาของเฉิงอี้จิ้นก็รู้สึกเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ คนครอบครัวเดียวกันย่อมสนิทกันมากสักนิด หลินชิงหยวนเหนือกว่าไม่ได้ก็เป็นปกติ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ